ปาดปาดปาดมาวันนี้แก่แล้วนะคะ ทุกคนกระถินแก่แล้วค่ะ ทุกคน เยอะเลยค่ะ ทุกคน แก่แล้วค่ะ แก่แล้วค่ะ แก่แก่แก่ <laughs> จะเอสวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน สวัสดีนะคะ Bonjour tout le monde mes amis français <laughs> ensuite de promener promenade de forêt ที่ดีช่องอาเกยอาคิโกแวก <laughs> มาพี่น้องจ้ามาเก็บผักกระถินแก่แล้วค่ะ พี่น้องค่ะแก่แล้วแก่แล้วแก่แล้วจ้า มาเก็บช่วยกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณ FC ทั่วโลกที่เขามารับชมเด้อค่ะเด้อนี่ชีวิตต่างแดนในฝรั่งเศสนะคะ ทุกคนกระถินแก่แล้วค่ะ อากาศที่ฝรั่งเศสร้อนนะคะ ทุกคนมันไม่หนาวผักกระถินก็เลยแก่นะคะ เห็ดแต่ยังไม่ออกนะคะ ทุกคนมาค่ะพ่อบอกลายห้างเก็บซอยกันเด้อค่ะเด้อมามามาแก่แล้วนะคะ ทุกคนมาเก็บแล้วค่ะเด้อเก็บไปกินเนี่ยแนวแซ่บแนวแซ่บเด้อค่ะเด้อได้กินตลอดนะนะคะ เก็บชิวๆไปนะคะเนาะเก็บไปคุยไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้านี่ได้กินนะคะที่แก่แล้วมันแดดดีพี่น้อง มันแดดดีเด้อค่ะเด้อนี่งามๆเลยค่ะ มาเด้อเก็บผักกระถินแก่ได้อพี่น้องเด้อเอาไปกินกับซุปเห็ดจ้ะพี่น้องกาเอาไปกินกับซุปเห็ดซุปหน่อไม้ส้มแซ่บนะคะ ทุกคนนี่มาเด้อค่ะเด้อเก็บชิวๆไปนะคะ ทุกคนผีทั้งผีก็มีผีบ่ทางนี้ก็มีนะจ๊ะนี่แก่แล้วพี่น้องฮอดมื้อนี้แก่แล้วเด้อจ้ะเด้อพาพี่น้องไปเก็บเห็ดกระบอนกระบอออกเห็ดบ่ออกฝนแรงเด้อค่ะเด้อฝนแรงนะคะ นี่ อันนี้หน่วยอ่อนบ่ฟ้าออกมันแก่ก่อนนะคะเนาะเอาแต่หน่วยแก่ๆมันนะจ๊ะมาพี่น้องจ้ะแก่กำลังแก่พอดีพี่น้องบ่แก่หลายเด้อค่ะเด้อไม่แก่เยอะนะคะ ทุกคนผักเกษตรหน้าหนาวก็จะเป็นหน่วยเล็ก ๆ นะคะ ทุกคน มามามาก็ได้เลี้ยมกินอยู่ค่ะพี่น้องจ้าก็ได้กินอยู่จ้าสำหรับคนชอบกระถินนะจ๊ะกระถินเลียมรั้วนะคะ ทุกคนเก็บไปคุยไปนะจ๊ะอุ้ยปวดโผปวดโผพุ่นละทางไหนปวดหยาบยางอยู่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่หน่วยอ่อนก็กำลังเปลี่ยนได้พี่น้อง งามๆเลยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ พี่น้องงามๆค่ะงามๆตรงๆตรงต้นนี่ยอดกำลังงามพี่น้องเอเล่อยู่จ้านี่งามๆพี่น้อง เก็บยอดน้ำเนาะจ้ะเนาะเก็บยอดไปกิน เก็บยอดไปกินกำลังปงอวบอวบอวบจ้ะทุกคนกำลังปงอากาศดีมันปงดี เก็บกระถินริมรั้วนะจ๊ะทุกคนมึงดูงามงามงามๆเลยนะคะ เก็บไปคุยกันไปนะคะ ทุกคน เอา เอา ขอเวลาเก็บก่อนเด้อค่ะเด้อ มึงดูพี่น้อง กินกับหอยนางรมสุดยอดเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ยอดงามๆ อวบๆ เลยค่ะ งามบ่พี่น้อง <laughs> ยอดผักกระถินงามๆ เลยจ้า ในฝรั่งเศสนะจ๊ะ มาเด้อ ผู้ใดอยากมาเก็บเอาเด้อจ้ะเด้อ งามๆ เบิ่งพวกนี้พี่น้อง <laughs> งามขนาด งามขนาดจ้ะ พวกนี้ พวกนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ สุดยอด เบิ่งอยู่ทางในฮั้วเป็นพั่วเป็นพั่วอยู่พี่น้อง เอาบ่ได้จ้ะ อยู่ทางฮั้ว เอาพี่น้อง <laughs> ไปเจอกันอยู่บ้านเด้อค่ะเด้อ ว่าสิได้หลายปานใด เอาบ่ถึงดอก มันอยู่สูง <laughs> เก็บได้เท่าที่ได้เนาะค่ะเนาะ ไป โอเค ไปต่อกันอยู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะ ได้ส่ำนี้ก็เอาละ ไปชมบ้านเนาะค่ะเนาะ ไป มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ดูสิคะ งามบ่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ได้ถาดบักใหญ่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ขนาดเอาบ่ถึงเด้อนะค่ะเด้อ นี่ล่ะ ผักกระถินในฝรั่งเศสกำลังแก่ดีๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ กำลังกินดีๆ เลยนี่ หูดกินกับตำส้มกับป่นกับแจ่วเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ชีวิตในฝรั่งเศสนะคะ นั่นล่ะ จั่งใดชอบก็ฝากกดติดตามเลยเด้อค่ะเด้อ คนฝรั่งเศสเด้อค่ะ คนไทยในฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ ได้สัญชาติฝรั่งเศสก็เป็นคนฝรั่งเศสล่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ งามๆ ค่ะพี่น้อง นี่ยอดก็ได้มาค่ะทุกคน ยอดก็งามๆ อวบๆ ป่งใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ป่งใหม่อวบๆ เลย นี่ กินกับอันหอยนางรม กับป่นกับแจ่วแซ่บสุดๆ นะคะ สำหรับคนชอบกินยอดกระถินหรือว่าเม็ดกระถินนะคะเนาะพี่น้องค่ะ โอเคเนาะ จับบ่ <laughs> สุดยอดบ่จ้า โอเคแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อุล่ะ ย่างเทิงหั้น เทิงไปหาเห็ดขึ้นเขา เทิงไปเก็บผักกระถินแก่ <laughs> ขอบอยากให้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> อุล่ะ งามบ่ โพดโพ แตงโมแตงซ้าง <laughs> สะออนนำบ่พวกเจ้าว่า เฮ้ย โพดโพ สุดยอด ไปแล้วค่ะ อย่าลืมเด้อ ผู้ใดบ่กดไลค์ให้ผู้นั้นเป็นหนอน <laughs> อย่าเด้อ ผู้นั้นเป็นหนอนเด้อ อย่าลืมเด้อ เป็นหนอนเด้อพวกเจ้า โอเค ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เลิฟทุกคนนะจ๊ะ ไปเยี่ยมซ่าน้อยก็ไปคือเก่านั่นล่ะ ใจเย็นคือรถขายโอ่ง โอเค <laughs> Merci, thank you tout le monde, mes amis français. กระถินริมรั้วนะคะ กระถินริมรั้ว ใครอยากกินยกมือขึ้นค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ